สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดของวัน ช่วงเวลาที่คุณจะได้วางโลกทั้งใบลงจากบ่า และกลับมาโอบกอด ตัวของคุณเองอีกครั้ง ในค่ำคืนนี้ หากคุณกำลังรู้สึกว่าร่างกายเหนื่อยล้าเหลือเกิน แต่ความคิดในหัวกลับวิ่งวนไม่ยอมหยุด หรือมีความกังวลบางอย่างที่คอยกวนใจจนข่มตาไม่ลง ขอให้คุณรับรู้ไว้นะคะว่า ความรู้สึกเหล่านี้เป็นเพียงสภาวะชั่วคราว เป็นเพียงคลื่นที่มากระทบฝั่ง แล้วเดี๋ยวก็จะจางหายไป คุณปลอดภัยแล้วค่ะ นะ เวลานี้ ตรงนี้ ก่อนที่เราจะเริ่มเดินทางเข้าสู่ความสงบ ลองสำรวจสภาพแวดล้อมรอบตัวอีกครั้งดีไหมคะ แสงไฟในห้องมืดสนิทดีหรือยัง อุณหภูมิเย็นสบายพอดีไหม การจัดสภาพแวดล้อมให้น่านอนเป็นปราการด่านแรกที่จะช่วยบอกสมองของเราว่า หมดเวลาของโลกภายนอกแล้ว ตอนนี้ค่อยๆพาตัวเองลงสู่ท่าที่สบายที่สุด ท่าที่เหมาะสำหรับการผ่อนคลายอย่างลึกซึ้ง คือท่านอนหงาย แยกเท้าออกจากกันเล็กน้อย ปล่อยมือวางข้างลำตัว หงายฝ่ามือขึ้นเบาๆ เพื่อให้ไหล่ของคุณเปิดออกและไม่เกร็ง หากรู้สึกตึงทีหลัง ลองหาหมอนใบเล็กๆมารองใต้เข่าดูนะคะ จะช่วยให้แผ่นหลังแนบชิดกับที่นอนได้ดียิ่งขึ้น เมื่อจัดท่าทางเรียบร้อยแล้ว ค่อยๆหลับตาลงช้าๆ ตัดความกังวลเรื่องเวลาทิ้งไป ไม่ต้องกังวลว่าจะหลับกี่โมง ไม่ต้องกังวลว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร อนุญาตให้ตัวเองได้อยู่กับ ปัจจุบันขณะ วินาทีนี้ วินาทีที่มีแค่คุณ กับลมหายใจ ก่อนจะไปที่ลมหายใจ เรามาคลายปมเชือกที่มัดแน่นอยู่ในร่างกายกันก่อนนะคะ บ่อยครั้งที่จิตใจเราเครียด ร่างกายจะเผลอเกร็งโดยไม่รู้ตัว และนั่นคือสัญญาณที่บอกว่า เรายังถืออะไรบางอย่างไว้ เริ่มจากปล่อยความรู้สึกไปที่ปลายเท้าทั้งสองข้าง ลองจินตนาการว่ามีกระแสธารน้ำอุ่นๆไหลผ่าน นิ้วเท้า ฝ่าเท้า ข้อเท้า รู้สึกถึงความเบา คลาย ไล่ขึ้นมาที่ น่อง หัวเข่า และต้นขา กล้ามเนื้อส่วนนี้แบกรับน้ำหนักเรามาทั้งวัน ตอนนี้ได้เวลาพักแล้ว ปล่อยให้มันหนัก จมลงไปกับที่นอน ขึ้นมาที่ สะโพก และแผ่นหลัง รู้สึกถึงกระดูกสันหลังทุกข้อ ที่กำลังสัมผัสกับความนุ่มนวล หายใจออกยาวๆ แล้วทิ้งน้ำหนักตัวทั้งหมดลงไป ไม่ต้องช่วยที่นอนแบกน้ำหนักไว้นะคะ ไว้ใจให้ที่นอนโอบอุ้มเรา มาที่ หน้าท้อง จุดนี้สำคัญมากค่ะ ลองสังเกตดูว่าเรากำลังเกร็งท้องอยู่ไหม ถ้าใช่ ให้ปล่อยออก ให้หน้าท้องนุ่มนิ่ม เคลื่อนไหวขึ้นลงตามลมหายใจอย่างอิสระ การหายใจด้วยท้อง จะช่วยกระตุ้นให้ร่างกายผ่อนคลายได้ดีที่สุด ไล่ขึ้นมาที่หน้าอก หัวไหล่ หลายคนแบกโลกไว้บนบ่า ตอนนี้ปลดภาระเหล่านั้นลงค่ะ หายใจออก แล้วทิ้งไหล่ให้ห่างจากใบหู ปล่อยแขน ข้อมือ จนถึงปลายนิ้ว ให้ความรู้สึกเหมือนเทียนไขที่กำลังละลาย สุดท้าย มาที่ ใบหน้า คลายขากรรไกร ปล่อยฟันบนและล่างให้แยกจากกันเล็กน้อย ผ่อนคลายริมฝีปาก แก้ม เปลือกตา และจุดหว่างคิ้ว ให้หน้าผากเกรียงกลา ตอนนี้ร่างกายของคุณเปรียบเสมือนก้อนเมฆที่ลอยละล่อง เบา สบาย และไร้ตัวตน เมื่อกายเบาแล้ว เราจะมาปรับจังหวะชีวิตให้ช้าลงด้วยลมหายใจค่ะ คุณทราบไหมคะว่า ลมหายใจคือรีโมทคอนโทรลของระบบประสาท เมื่อเราหายใจให้ช้าลงและลึกขึ้น เรากำลังส่งสัญญาณไปกระตุ้น เส้นประสาทเวกัส ซึ่งเป็นกุญแจดอกสำคัญที่จะสั่งให้หัวใจเต้นช้าลง ลดความดันโลหิต และบอกสมองว่าปลอดภัยแล้ว หลับได้แล้ว เราจะใช้เทคนิค 4 7 8 รวมกันค่ะ เคล็ดลับ คือการหายใจออกให้ยาวนานกว่าหายใจเข้า เพื่อขับไล่ความเครียดที่ตกค้าง ไม่ต้องกังวลว่าจะทำถูกหรือไม่ ขอแค่ทำตามเสียงของดิฉันอย่างสบายๆนะคะ เริ่มนะคะ ให้คุณระบายลมหายใจเก่าออกทางปากให้หมดปอดก่อน ทำเสียง ฟู่ เบาๆ รอบที่ 1 ปิดปาก หายใจเข้าช้าๆ ผ่านจมูก นับ 1 2 3 4 กลั้นหายใจไว้นิ่งๆ นับ 1 2 3 4 5 6 7 ค่อยๆผ่อนลมหายใจออกทางปากยาวๆ ทำเสียงฟู่ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 รอบที่ 2 หายใจเข้า ลึก สบาย 2 3 4 กลั้นไว้ อยู่กับความนิ่ง 2 3 4 5 6 7 ผ่อนออก ยาว นุ่มนวล 1 2 3 4 5 6 7 8 รอบที่ 3 หายใจเข้า รู้สึกถึงท้องที่พองขึ้น กั้นไว้ สัมผัสถึงความเงียบภายในใจ หายใจออก ร่างกายจมดิ่งลงสู่ความผ่อนคลาย รอบสุดท้าย หายใจเข้า 1 2 3 4 กลั้นไว้ 1 2 3 4 5 6 7 หายใจออก ไล่ความกังวลหยดสุดท้ายออกไป 1 2 3 4 5 6 7 8 ดีมากค่ะ ตอนนี้ให้กลับมาหายใจตามธรรมชาติ ไม่ต้องนับ ไม่ต้องกำหนด แค่สังเกตดูสิคะ รู้สึกไหมว่าลมหายใจตอนนี้มันละเอียดขึ้น แผ่วเบาขึ้น นี่คือสภาวะที่จิตใจเริ่มกลับมาเป็นหนึ่งเดียวกับร่างกายแล้วค่ะ ในห้วงเวลาที่สงบเช่นนี้ เราจะน้อมนำใจเข้าสู่การเจริญ อานาปานสติ เพื่อชำระล้างตะกอนในใจกันค่ะ พระพุทธองค์ทรงสอนว่า ลมหายใจคือ กายสังขาร เป็นเครื่องปรุงแต่งกาย เมื่อเราทำกายสังขารให้ระงับ คือทำให้ลมหายใจสงบ กายก็จะสงบ และจิตก็จะสงบตามไปด้วย ลองนำความรู้สึกไปจับเบาๆ ที่ปลายจมูก หรือที่หน้าท้องที่กระเพื่อม หายใจเข้า รู้ หายใจออก รู้ ไม่ต้องเพ่งจ้องนะคะ ให้ดูเหมือนเรานั่งริมแม่น้ำ มองสายน้ำไหลผ่านไป หากมีความคิดแวบเข้ามา เรื่องงาน เรื่องคน หรือเรื่องที่ยังแก้ไม่ตก ให้ใช้หลักธรรมข้ออนิจจัง หรือความไม่เที่ยงเข้ามาพิจารณานะคะ ความคิดเหล่านั้นก็เหมือนก้อนเมฆบนฟ้า มันลอยมา แล้วเดี๋ยวก็ลอยไป มันไม่ใช่ของเรา มันควบคุมไม่ได้ และมันก็อยู่ไม่นาน อย่าไปรบรากับความคิด ยิ่งสู้ ยิ่งตื่น แค่ รู้ แล้ววาง กลับมาที่ลมหายใจ เหมือนกลับมาบ้านที่ปลอดภัย ในขั้นที่ละเอียดขึ้น พระองค์สอนให้เราทำจิตให้ปล่อย คืนนี้เราจะมาฝึก สละคืน กันค่ะ หายใจเข้า รับพลังงานแห่งความเมตตา เข้ามาสู่หัวใจ หายใจออก สละความกังวลทั้งมวลคืนสู่ความว่างเปล่า ภาระหน้าที่ของวันนี้ จบลงแล้ว สละคืนไปก่อน ความคาดหวังของวันพรุ่งนี้ ยังมาไม่ถึง วางไว้ก่อน เหลือเพียง เดี๋ยวนี้ วินาทีนี้ ที่คุณเป็นอิสระจากทุกสิ่ง สังเกตไหมคะ เมื่อใจเราไม่ยึดถืออะไร ความเบาสบายก็เกิดขึ้น นี่คือรสชาติของความสงบ ความสุขอันประณีตที่เกิดจากการหยุดปรุงแต่ง ให้คุณซึมซับความรู้สึกนี้ไว้ ให้มันหล่อเลี้ยงจิตใจที่เหนื่อยล้าของคุณ ตอนนี้ คุณได้ทำหน้าที่ต่อร่างกายและจิตใจอย่างสมบูรณ์ที่สุดแล้ว ร่างกายของคุณผ่อนคลาย ทุกเซลล์กำลังเข้าสู่กระบวนการซ่อมแซม จิตใจของคุณปลอดโปร่ง ว่างเบา อนุญาตให้ตัวเองค่อยๆจมดิ่งลงสู่ห้วงนิทรา ไม่ต้องพยายามหลับ การหลับจะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เหมือนดอกไม้ที่ค่อยๆหุบกลีบลงในยามค่ำคืน ปล่อยให้ลมหายใจเป็นเหมือนจังหวะเพลงกล่อม เข้า ออก ลึกซึ้ง สงบ เย็น ขอให้บุญรักษา คุณพระคุ้มครอง ขอให้ค่ำคืนนี้ เป็นคืนแห่งการพักผ่อนที่ลึกซึ้ง เพื่อตื่นมาพบกับเช้าวันใหม่ ด้วยใจที่สดใสและมีพลัง คุณปลอดภัยแล้ว คุณสงบแล้ว หลับฝันดีนะคะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ